สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 47 ไม่ยับนะครับเพราะว่ามีเตารีดนะครับ ฮะรายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้มาเล่าอย่างรวดเร็วนะครับสาระความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนความรู้รอบตัวครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แล้วก็มานั่งอ่านเล่าทุกอย่างทุกตอน พอแล้ว มาให้พวกคนได้ดูได้ฟังได้ชมนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ ไม่ใช่เสียเวลาสิไม่เสียเวลา ทุกคนคือการดูการชม มาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีสาระความรู้อะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับป่า อุทาหรณ์คนทำอาหารกินเองมะเร็งตับฆ่าชีวิตผัวเมียวัยแค่34 ปีหมอสืบจนรู้ต้นตอจากอุปกรณ์ทำครัวที่มีทุกบ้านครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนื้อข่าวย่อๆเนื้อข่าวเต็มๆครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงและป้องกันได้อย่างไรครับไปเอาละฮะเนื้อข่าวย่อๆนะครับที่จีนครับสามีภรรยาคู่หนึ่งครับป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายทั้งคู่นะครับหลังจากที่ไปรักษาตัวได้6 เดือนครับทั้งคู่ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับและคุณหมอได้ไปหาสาเหตุครับเพราะว่านะครับเขียงไม้ที่ล้างไม่สะอาดครับทำให้เกิดเชื้อราที่ผลิตสารก่อมะเร็งขึ้นมานะครับเอาละครับใครที่กำลังทำอาหารทานเองหรือว่า ทำรับประทานอาหารไทยในบ้านครับก็ให้ห่วงสุขอนามัยในการล้างเครื่องครัวทุกชนิดนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับไปเอาละฮะเนื้อข่าวเต็มๆนะครับสามีภรรยาอายุแค่34 ปีนะครับเสียชีวิตเพราะมะเร็งตับครับหมอซักประวัติจนรู้นะครับคาดมีสาเหตุจากอุปกรณ์ทำครัวที่มีอยู่ที่บ้านทุกคนครับก็คือเขียงนั่นแหละครับจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับรายงานว่านะครับคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งวัย34 ปีนะครับอาศัยและทำงานในมณฑลเจียงซูครับประเทศจีนครับหลังทำงานหนักมา 5 ปีนะครับทั้งคู่ก็เก็บเงินซื้อบ้านในมณฑลเจียงซูนะครับแต่จู่ๆครับทั้งคู่ก็ถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับนะครับโดยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับภรรยาเริ่มรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหนื่อยและมีอาการปวดไหล่ขวานะครับตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเพราะเธอทำงานหนักเกินไปจึงไม่ได้คิดอะไรมากนะครับและไม่ได้บอกสามีนะครับหลังจากนั้นเธอก็เริ่มมีอาการปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับในเวลานี้ครับเธอรู้สึกไม่ปกติและบอกกับสามีนะครับเมื่อฟังเรื่องราวของภรรยาครับเขาก็บอกว่าตัวเองก็ปวดท้องเช่นเดียวกันนะครับ และสองสามีภรรยานะครับจึงตัดสินใจไปหาคุณหมอนะครับหลังจากอธิบายอาการให้คุณหมอได้ฟังแล้วนะครับแพทย์จึงให้ทั้งคู่รับการส่องกล้องในกระเพาะอาหารนะครับผลการส่องกล้องตรวจไม่พบความผิดปกติในกระเพาะอาหารนะครับแพทย์นะครับจึงให้ทั้งคู่ตรวจการทำงานของตับนะครับและผลการทดสอบตรวจว่านะครับสามีและภรรยามีก้อนเนื้อผิดปกติในตับนะครับแพทย์สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งจึงสั่งให้ตรวจชิ้นเนื้อนั้นทันทีนะครับผลการวินิจฉัยทั้งคู่ครับเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายครับหลังจากทราบผลการวินิจฉัยของแพทย์นะครับทั้งสามีและภรรยาต้องตกตะลึงอย่างมากนะครับและแพทย์นะครับได้ทำการซักประวัติของทั้งคู่นะครับพบว่าทั้งคู่ทำงาน2งานพร้อมกันเพื่อหาเงินนะครับฮะทำให้มีเวลาจำกัดครับแต่ก็ยังทำอาหารกินเองครับเพื่อประหยัดค่าครองชีพนะครับแต่พวกเขามักจะรีบกินข้าวและรีบทำความสะอาดเพื่อไปทำงานในตอนเย็นนะครับจึงล้างชามและตะเกียบและอุปกรณ์อย่างรีบร้อนนะครับรีบเร่งนะครับเขียงไม้ที่ล้างด้วยน้ำเปล่าเพียงครั้งเดียวนะครับทำให้มีเศษอาหารลงไปเกาะกับรอยแตกบนผิวของเขียงครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับและทำให้เกิดเชื้อรานะครับ และแพทย์บอกว่านะครับเศษอาหารที่เหลืออยู่ตามรอยแยกของเขียงครับอาจมีเชื้อราและผลิตสารอะฟลาท็อกซินได้นะครับนี่เป็นสารที่องค์การอนามัยโลกครับหรือ WTO นะครับระบุว่าเป็นสารก่อมะเร็งอีกด้วยนะครับสามีภรรยาคู่นี้ใช้เขียงไม้ขึ้นรามาแล้วเป็นเวลา 5 ปีนะครับเชื้อราจากเศษอาหารที่อยู่บนเขียงอาจมีสารอะฟลาท็อกซินนะครับซึ่งเป็นพิษต่อตับครับและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับนะครับแพทย์กล่าวนะครับและทั้งคู่นะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วเพื่อรับการรักษานะครับแต่หลังจากทำเคมีบำบัดได้ 6 เดือนนะครับสามีและภรรยาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับนะครับ มัมมัมเก่งมากวิธีแก้อาการเพลงวนในหัวนะครับชาวเน็ตปวดเฮดนะครับนบโปะมัมมัมครับวนในหัวทั้งวันนะครับแนะวิธีแก้อาการ earworm นะครับเพลงติดหูนะครับ เฮ้ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไงครับแบบย่อแล้วก็แบบเต็มๆนะครับไปดูกันครับ มีใครเคยมีอาการ earworm บ้างไหมครับเป็นอาการของเพลงติดหูนะครับวนเวียนอยู่ในหูหยุดไม่ได้นะครับมักจะเกิดขึ้นจากการฟังเพลงที่จำง่ายนะครับมีเนื้อร้องซ้ำๆและคนที่มีความจำดีนะครับอาจจะเป็นบ่อยนะครับวิธีการแก้ไขนะครับลองให้ร้องเพลงให้จบไปเลยนะครับหรือหันไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อลืมการทำเนื้อเพลงหรือฮัมซ้ำๆเนื้อเพลงที่เป็นเมโลดี้แบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งนี้กันบ้างครับไป เอาละครับผมมั่นใจเลยว่าจุดๆนี้นะครับมีคนเคยได้ยินเพลงนโปะมัมมัมอย่างแน่นอนนะครับที่ร้องว่านโปะมัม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  good boy good boy มัมมัมเก่งมาก เอาละครับเราจะมาเล่าเรื่องถึงจุดเริ่มต้นของไวรัลคลิปนี้นะครับมาจาก TikTok นะครับที่มีชื่อว่านะครับ Stay with Napo นะครับก็คือชื่อของเขานะ account เนาะซึ่งเป็นช่องที่ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับสุนัขสายพันธุ์คอกี้นะครับที่มีชื่อว่า Napo นะครับที่แปลว่าขายาว อันนี้เราไปหาฟังกันได้นะครับซึ่งต้นคลิปเหตุมาจากน้องหมาไม่ยอมกินข้าวนะครับเราคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงน้องหมานะครับและเพื่อนๆจึงร้องเพลงนโปะมัมมัมเพื่อสร้างความสนุกสนานประกอบนะครับเมื่อใดที่หยุดร้องครับเพลงนโปะก็จะหยุดกินข้าวเช่นเดียวกันนะฮะ เป็นคือบิ้วน้องให้ทานนะครับผม และซึ่งเวลาต่อมานะครับนโปะมัมมัมนะครับถูกนำไป cover นะครับใช้ประกอบคลิปครับรวมถึงการประกอบการสอนทำ CPR นะครับหรือที่เรียกกันว่านะครับการปฐมพยาบาลที่ใช้ฟื้นคืนชีพให้ผู้หยุดหายใจนะครับไปเปิดแพลตฟอร์มไหนก็ต้องเจอนะครับเรียกว่าเป็นเพลงหนึ่งในมาแรงในช่วงนี้ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งใครได้หลงเข้าไปฟังสักครั้งสองครั้งนะครับรับรองว่านับโปะมัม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 กู๊ดบอยนะครับต้องวนอยู่ในหัวแบบทั้งวันทั้งคืนหยุดคิดไม่ได้แน่นอนนะครับซึ่งอาการนี้ครับใครหลายคนจะกำลังประสบอยู่นะครับโดยอาการนี้ครับมีชื่อเรียกว่า earworm นะครับ earworm ครับหรือ involuntary musical imaginary นะครับหรือ INMI นะครับมีทฤษฎีและการทดลองที่อธิบายปรากฏการณ์ earworm นี้นะครับว่าเป็นความพยายามเติมเต็มช่องว่างของสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฟังครับเป็นอาการที่เรามักจะนึกถึงเพลงใดเพลงหนึ่งนะครับท่อนใดท่อนหนึ่งวนอยู่ในหัววนเวียนไปมานะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเพลงติดหูนะครับถึงแม้ว่าเพลงนั้นอาจจะไม่ใช่เพลงโปรดไม่ได้อยากจะร้องครับแต่สมองก็ดันจำได้นะครับและร้องได้ทันทีแม้ฟังเสียงหรือฟังไม่เพียงกี่ครั้งก็ตามนะครับและเพลงที่ทำให้เกิดอาการ earworm ได้มากที่สุดนะครับคือเพลงแนวป๊อปที่มีจังหวะค่อนข้างเร็วนะครับเมโลดี้จำง่ายครับมีเนื้อร้องซ้ำๆครับและทุกคนสามารถเกิดอาการนี้ได้นะครับและมักเกิดขึ้นกับกลุ่มที่คนมีความจำดีนะครับมีการย้ำคิดย้ำทำครับหรือพวก sensitive ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งอาการนี้จะไม่อันตรายครับแต่บางคนก็ทำให้หงุดหงิดใจครับจนอยากจะออกไปจากหัวนะครับ แล้ววิธีแก้อาการ earworm นะครับมีดังนี้นะครับ1ครับหากเพลงหรือท่อนไหนติดอยู่ในหัวครับลองร้องให้จบหรือฟังเพลงให้จบไปเลยนะครับมันจะเริ่มเกิดอาการบางอย่างนะครับ2ครับเคี้ยวหมากฝรั่งครับก็คือปากจะขยับไปได้นะครับ3ครับฟังเพลงอื่นๆมาทดแทนในสิ่งที่เราจำนะครับ4ครับทำกิจกรรมอื่นโดยต้องใช้ความคิดนะครับอ๋อเป็นการเคลียร์สมองฟังเพลงอื่นคือเคลียร์หูนะครับและนะครับโทรหาคนอื่นเพื่อคุยหรือบอกกับใครสักคนหนึ่งนะครับเล่าให้ใครฟังสักคนหนึ่งในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายครับปล่อยไปเดี๋ยวหายไปเองครับซึ่งถ้าเป็นคนย้ำคิดย้ำทำหรือจำดีนะครับจะนานนิดนึงครับก็ง่ายๆครับเราเอาความสนใจเราไปสู่จุดอื่นครับจะทำให้เราไม่นึกถึงสิ่งที่เราวนเวียนอยู่ในหัวครับง่ายๆครับเครียดครับ <laughs> ล้อเล่นครับไม่ดีต่อยังไงต่อไม่ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับฉะนั้นก็อยากให้ฟังเพลงด้วยความระมัดระวังหรือเอาสิ่งที่อยากจะกำจัดนั้นออกจากหัวไปเอ้ยผมเพิ่มข้อหนึ่งได้ปะเล่นเกมครับเกมแนวยิ่งเป็นแนว SPS FPS นะหรือว่าจะเป็นพวกแนววางแผน MOBA เงี้ยครับช่วยได้นะครับเพราะอาการหัวร้อนจะทำให้ earworm หลุดไปแน่นอนครับ นับโปะตีป้อมอะไรเงี้ย ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม จริงผมชอบเรื่อง earworm มากเลยนะ เป็นอยู่นะฮะ ไม่ใช่แค่นี่นะไม่ใช่แค่เรื่องเพลงนะเรื่องหนังเรื่องของแคปชั่นต่างๆนานานะครับถ้าใครรู้สึกเป็น earworm ครับดูช่องผมบ่อยๆแน่นอนหนักกว่าเดิมฮะ ขอบคุณมากทุกคนสำหรับการติดตามและการทำคอนเทนต์และการสนับสนุนครับขอบคุณทุกคนครับปาขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยลิ้นพันกันบางทีมันคิดเร็วมากกว่าทำ และเสียงอาจจะเปลี่ยนครับไม่ใช่เพลงของคุณเบลหรืออะไรนะฮะ มันคือการที่ตากฝนเยอะ ครับ